โอเค คลิปนี้นะอัดบน iPhone ถ้าเกิดว่าเสียงพูดเบาไปต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าอันนี้คือเบาเหลือแค่จุดเดียวแล้วนะ ใช้ไมค์ของ iPhone มันเลย อาจจะเสียงเบานิดนึงนะ ขออภัยด้วยนะครับผม โอเค สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมอาเฮียนะฮะวันนี้มาอยู่กับ Naruto mobile เช่นเคยนะ สำหรับวันนี้วันที่ 1 เดือน 3 แล้วนะ ปี 2024 ฮะ ก็ มี new ตัว season PVP นะ แม่สาวผมเขียวนี่ร่างผีนะ แล้วก็ เนจินะที่เข้ามาใหม่ฮะตอนนี้ ก็อย่าลืมมาเปิดหากันนะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู อันนี้ NID iOS ด้วยนะที่ เดี๋ยวจะ มาถึงนะฮะก็อย่าลืมมากดรับไอ้เศษฟรีตรงนี้กันก่อนนะแล้วก็ อย่าลืมมันจะมีทำ quest ทำอะไรด้วย เก็บไปแล้วป่ะโอเคไม่เป็นไร มันจะมีของฟรีค่อนข้างเยอะมากนะสำหรับสายฟรีทั้งหลายนะฮะ โอเคอันนี้ก็ชวนเพื่อนเล่นชวนอะไรอย่างเงี้ยนะก็นั่งชวนกันไปฮะ อีเวนต์เดี๋ยวจะ เปิด เนจิให้ดูสักหน่อยดีกว่านะ จะดูนะแล้วก็ตอนนี้นะ Sasuke ตัว S ที่ยังอยู่ในตู้นะ
俺の答えはもう見えた。
มี 63 เศษนะ จะดูว่าจะเกิดหรือเปล่า
あとは前に突き進むのみ。
ในการถล่มเปิดเนจิ100ก่อนนะ ว่าแล้วซัดไปฮะ โอเคนะมาฮะ ไป เปิดทีละ10พอนะไม่ต้องเอาอะไรเยอะนะฮะ โอเค10แรกได้มา1เศษ <laughs> ทำไมมันเกลือจังวะ เอาเกิดเฉย ตัวฟรีเกิดสังงั้นฮะได้มาอีก2เศษนะ20แล้ว ตอนนี้กดไปอีก10ฮะ มาแล้ว71เลยนะ มาออกมา5เลยทีเดียว เปิดไปอีก10ครับผม เป็นไงฮะ72อ้าวเนจิมาแล้ว5นะตอนนี้ เปิดไปอีก10ฮะ จัดไปดิ ซื้อทองแน่นอนฮะ ไป ตาม73กับ6ฮะตอนนี้ นะก็ถือว่าเกลือสมควรเลยแหละพอสมควรเลยนะไอเนจินี่แม่ง กินไปเปิดเป็นว่าเล่นนะ <coughs> โอเค74 74อยู่ <coughs> Naruto นี่100แล้วนะเป็น5ดาวแล้วปะ4ดาวสิ จัดไปอีก10ฮะ เปิดไปเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย <coughs> เฮ้ยได้ตัวอีกแล้วนะ75โอ้โห มันจะเกลืออะไรขนาดนี้ เอาไป10ไปเรา โอเค81ครับผมนะมา5กับมา4ฮะตอนนี้เดี๋ยวไป ดูว่าเปิดไปเท่าใดแล้วนะเฮ้ยเปิดไป50แล้วเหรอเฮ้ยเปิดไป80แล้วนะเนี่ย นี่มันอะไรกัน แล้วมันจะมีเศษฟรีให้เราด้วย นี่ถ้ามี10คือได้คูณเลยนะ จาก2เป็น4อะไรอย่างนี้น่าจะ20แล้วป่ะ โอเคคูณฮะ
よろしくお願いします。
แม่สาวน้อย
俺たちの力見せてやろうぜ。
นี่อัพดาวแล้วได้แต้มด้วยนะ
準備オッケー。
นี่อัพทันที ก็เปิดไปเถอะ เดี๋ยวนะอยู่ไหนวะ ซาสึเกะตอนนี้ 81 ครับผมแล้วก็เนจิเท่าไหร่แล้วเนี่ย
邪魔をするのなら仕方ない。本意ではないが、ここで消えてもらう。
ไหนวะ เฮ้ยพ่อหนุ่มมวยอ่อนนั่น อยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยวประธานอภัยฮะ คือตัวมันเยอะจัดนะเกมนี้ เลยหาไม่เจอเลยน่าจะอยู่แรกๆหรอ อยู่แรก
雑魚に用はねえ。
นี่23นะ <coughs> ก็ <coughs> เดี๋ยว เอาให้เกะเกิดก็พอละ คือเปิดตัวมันได้แต้มอัพตรงนี้เยอะมากนะ ถ้ากดรัวไปจนกว่ามันจะขึ้นว่าหมดแล้วนะ <coughs> เมื่อกี้ ซาสึเกะเท่าไหร่80ป่ะ80 81ก็โอเคมาอีก5ครับผมและนี่ก็เนจิด้วยนะ จัดไปฮะ คือซัดเกิดเลยดีกว่านะเอาซาสึเกะเกิดก็พอแล้วนะถ้าเกิดว่าซาสึเกะใครเกิดแล้วก็พักก่อนนะ <laughs> ไม่ต้องรัวแบบเฮียนะแต่ของเฮียมันแบบ ค่อนข้างที่จะเกลือนะบอกตรง <coughs> ค่อนข้างที่จะ89แล้วเว้ยเอาดีเอาดีอาจจะเกิดคู่ก็เป็นได้นะเพราะว่าเกลือทั้งคู่ครับผม <laughs> คือใครจะรีโหลดนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะเกมนี้มันแบบ มันใช้เวลาพอสมควรเลยเอา40กับ90กับ40ครับ ไปฮะเรา โอเคได้ตัวซีโง่มาตัวนึง
で諦めねえ。
91โอ้โห เรียลี่ คือ10และ1อะเอาง่ายๆนะตอนนี้ทองลั่นมากเลยฮะ โดนไปเยอะเลยนะน่าจะหลายร้อยแล้วตอนนี้โอเคครับผมซาสึเกะมา55โอ้โหสวยจัดเลย โลนี้แบบสุดจัดเลยฮะ <coughs> จัดไปฮะ อุ้ย ลืมปิดเสียงขออภัย โอเค ไม่เป็นไรนะ ก็แค่โมโมเฉยๆโอเค
今の俺の目には見えている。
โอ้โหพระเอกเรามาแล้ว
自分が進むべき
หล่อเลย
本当の道が。
คนนี้ ให้ดู cutscene นิดนึงนะ เปิดตัว
第7班、ここに復活だってばよ。
<coughs> พอหนุ่มบูนั่นเฮ้ย
青だ、行け。
ไปเอง
一気に行くわ。
ใครไม่มีค่อนข้างพลาดนะ เพราะว่ามันก็
オッケー。
ถือว่าเก่งจัดในระดับหนึ่งนะ แต่เพียงว่าตกไหมตกมัน skill มันออกไวไงแต่ตัวนี้ก็ไวอยู่นะก็ไม่แย่นะตัวนี้มี4 skill ด้วยนะเดี๋ยวไปเล่นให้ดูสักนิดหนึ่งแล้วกันนะ
破壊し、そして作り直す。
ใน iPhone มัน เฮียไม่ได้ต่อใหม่นะเสียงใหม่ทั้งเครื่องเลย เดี๋ยว อาจจะเสียงเกมดังไปนิดหนึ่งนะขออภัยเมื่อกี้ลืมเบาเสียงสักนิดหนึ่ง เพราะว่าตอนนี้ด้วย เปิดตัวอย่างนานนะ
今だ。
โอเค
兄さん、あんたの意志を無にはしない。
ตัวนี้เกิดแล้ว กดตรงไหนวะโอเคลืม ได้มา102นะก็ เดี๋ยวจะให้ดูว่าเปิดไปเท่าใดนะเนจิ <laughs> เกือบเกิด <laughs> เดี๋ยวจะพาไปแตกในธรรมดานะอย่าเพิ่งลงแรงนะฮะตอนนี้แรงคือตึงมากไม่ต้องพูดถึงแล้วนะ โอเค วันนี้เดี๋ยวไปนั่งชวนเพื่อนก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันโอเคหมดไป140นะครับเกิดแค่ตัวเดียวเนจิแม่งไม่เกิดวะ เนจิไปอยู่ไหนนี่อ่ะ มีแต่ตัวอัพดาวนะก็ ดีๆนะเพราะว่าแต้มเราค่อนข้างที่จะใช้ในการลง Guild War เนจิอยู่ตรงกลางนี่แค่31นะคือ ถือว่าเกลือมากนะไม่เป็นไรเดี๋ยวรอ S ตัวหน้ามาค่อยเปิดเนจิอีกรอบหนึ่งนะ <coughs> เดี๋ยวไปลองเล่นสักหน่อยดีกว่านะ เฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ย การ skill เหรอ โอเครอบที่แล้วนะฮะโอคังเงะ รอบนี้ว่าจะเอาแค่ แอนบูพอละ <laughs> เหนื่อยนะเหนื่อยจริงๆคนมันเล่นกันเก่งนะถ้าเราแบบ <coughs> โอ้ เนจิมาให้ลองแล้วนะแล้วก็ซาสึเกะ
今に流れる負のシステムを作り直す。
ตัวตึงตัวตึง
その力の一端を見せてやる。
โอ้อยากเล่นทุกตัวเลยว่ะ เนจิจะเอา skill อะไรไปดีนะนี่ มัน skill เข้าไปวะ ถ้า skill มันต้องเข้าประชิดตัวส่วนมากเฮจะเอาเป็นไอ้ดาวกระจายที่ยิงไปหามันนะ <laughs> คือมันค่อนข้างเกรียนดี ซาสึเกะก่อนดีกว่าตัวหลักเรา คือโอบิโตะร่างนี้คือเก่งมากนะไม่ต้องให้พูดเยอะนะโอเค เล่นให้ดูพาแตกสักตาสองสามตานะ พาแตกแจกชนะ <laughs> เล่นแบบชอบเล่นเอามันนะคือเฮียแบบ ชอบแบบบวกโง่ๆแล้วก็
ワクワクする戦いになるだろう。
เน้นแบบสะใจ <laughs> แม่งไม่ค่อยดูเชิงนะเดี๋ยวนี้แบบบวกอย่างเดียว โอเคลืมปรับปุ่มนะจริงๆปรับปุ่ม
白眼で全てを見通して。
第1 回戦、
มาดีๆมันก็ได้นะ เอาเนจิเปิดเลยเหรอ
戦闘開始。
โอ้ดูโดนพ่อหนุ่มแว่นดิ
いきますよ。
นี่ดิโดนดิมันสะท้อนด้วยนะอันนี้คือสะท้อนเลยนะถ้ามีอะไรเข้ามาหาตัวมัน
骨抜き
มึงก็ยิงจังเลย
皮
ต้องอย่างนี้ดิวะ
憲法。
โอ้ย
ひらめかれ王子。
เฮ้ย
憲法。
อ้าวไปไหนแล้วลูก ออกเลยเหรอ อะไรวะ คือเล่นธรรมดาคือสนุกแล้วนะไม่แรงเอาแค่ พอแรงถึงก็พอแล้ว คือคนเล่นเก่งก็เก่ง ออกดีกว่า แค่มันกดซัมมอนไม่โดนนี่ฮัลโหลโอเค ก็มาฮะวันนี้สวัสดีทุกคนกันด้วย <laughs> มาเกะเกิดแล้วนะแล้วก็ เนจิ31เศษนะ ทั้งหมดหมดไป 140 G นะก็ค่อนข้างแพงเลย
どんな時代でも戦争はあるのだろう。
เนจิควรจะเกิดแต่ไม่เกิดนะอาจจะต้องแบบ200หรืออะไรอย่างนี้เปล่าไม่รู้นะ ขาด
白眼で全てを見通して。
เกือบ 10เลยอ่ะ 9 เลย
第1回戦、戦闘開始。
千鳥流し。
竜憲法。
อ้าวแล้วมาไม่โดนนะจังหวะนี้โดนดูดกลับ
いいだろう。
เอ้า ใส่ไม่ทันเหรอ โอเค มันได้นะ
消えろ、スサノオ。
一気に決める。
คือกดได้ก็รีบกดเลยนะเพราะแบบ นี่มันค่อนข้างเก่ง
止めだ。しつこいやつだ。
งงดิ น้องเดี๋ยวเราตีดีแรงก่อน
2 章、4章、8章、16章、
อ้าว
32章、
俺は負けん。白眼と銃剣がある限りな。
โอเค ตายบุดบิดก็ค่อนข้างตึงนะ ธรรมดาไปก่อนนะคือตอนนี้มันแบบเริ่มรีแรงอ่ะคนเก่งๆ
この程度
戦闘終了。
ก็หนีแรงเหมือนกันนะ <laughs> มาลงแบบธรรมดา แต่นี้เป่งแล้วตอนนี้คือ
白眼で全てを
第2 回戦、
เปิดตัวหากันได้พวกเน
見通して
戦闘開始。
จิได้อะไรกันหมดแล้ว
剣法回転決める。回転
โอ้โหแล้วเอาตัวแข่งมา
ほら八化空城。よく見ろ。
เอาแล้วตียังไงหลุดฮะ
一気に決める。
ใครที่เล่นในโทรศัพท์มันจะเล่นค่อนข้างยากนะใน
勝負あり。
เรื่องของการเลื่อนการเดินการอะไรเงี้ยนะบางทีเลื่อนไปนิดนึงอ้าวแม่งไปอีกเลนหนึ่งอะไร
目標を叶えるために俺は戦う。
วิ่ง ไปเลนนี้
第3
まずは
นะ
回戦、
火影の座からだ。
มันจะยากนิดนึง
戦闘開始。
千鳥流し。
จับไป
いいだろう。ここだ。千鳥流し。
3 2 1
今だ。回転。
อ้าว โดนคู่เหรอ เฮ้ย
よく見ろ。
เฮ้ยจับโดนไงวะอยู่ข้างบนนะ อ๋อโดนเพราะปั่นตรงนี้แหละ เลย คือระหว่างที่มันจับแล้วมัน ตีอยู่อ่ะถ้าเราไม่วิ่งหนีออกมามันจะปั่นต่อได้นะมันเพิ่งโดนกันเมื่อกี้เลย จับ โดนเหมือนกันเพราะว่ารีบไง เกม
こっちだ。あのカグッチ。千鳥流し。目障りだ。
โอเคยิงไป
お前には消えてもらう。
เอ้าแล้ว ดูดยังไม่ได้เพราะว่า
戦闘終了。
มันกดไอ้นั่นก่อนนะ
この力、
สวยแล้วตอนนี้
兄さんが守りたかったものを守るよ。
第4 回戦、戦闘開始。
消えろ。
โอเค
勝負あり。
คือจะให้ดู นี่โอบิโตะนะร่างนี้
時間は十分やっただろう。
เก่งมาก เรียกว่าเป็นตัวโหดของเฮียก็ว่าได้นะตอนนี้นะ
第5回戦、戦闘開始。
เล่นมันมาก
潰してやろ
เอ้าทำไมอ่ะลูก
う。行け。
เฮ้ย ผิวอย่างวะ คนบ้าอะไรผิวขนาดนี้ คนมะเนี่ย
貫け。
逃がさん。邪魔はさせん。
เอ้าโดนแต่มันไม่กระเด็นมากับเราอ่ะ วายอ่ะ skill พอดีเหรอ
無駄
เก่งเกิน
もうあった。砕け散れ。
เอ้าไม่ทัน skill
暗い。
เอ้า โอ้โหคนนี้คือแบบเกรียนจัดเลยเนี่ย แพ้เลยอ่ะ
命をかけて
โอ้โหแล้ว ulti ได้แบบวิสุดท้ายตายโคตรเก่งนะอันนี้
守るべきものがある。
戦闘終了。
คือมินาโตะร่างนี้มันก็เล่นยากนะเอาจริงๆแต่ว่าจังหวะอมตะเมื่อกี้เห็นปะล่ะมันเยอะอยู่นะ มันเข้าแต่มันแข็งอะ skill มันแข็งมันไม่กระเด็นมากับเรา ให้ดูอีกตาให้ดูอีกตา
どんな時代でも
ตาแตกอีกตาคงจะไม่เป็นอันใด
戦争はあるのだろう。
<coughs> คือพยายามเล่นนะอาทิตย์หนึ่งก็ ประมาณให้มันได้20ตา
全てカンパしてやる。
ก็จะได้ทองเยอะอยู่
第1 回戦、戦闘開始。
竜剣法。
นี่นะตอนมันรับมันหนึ่งตัวใช่ปะ เรื่องของอมตะ
スサノオ。
เอา
今だ。どうだ。回転。
คือสังเกตนี่แหละมีข้อเสียที่ กัดเร็ว
これで決める。
เลยแบบ โอ้ง่าย ติ
2章、4章、8章、16章、32章、
แล้วต่อด้วย skill หนึ่งง่าย
64 章。
skill สองเมื่อกี้ลองแล้วหลุดว่ะ
回転。憲法。
เงี้ยง่ายกว่า
今だ。そっちだ。他。千鳥流し。回転。
รออีก
勝負あり。
คนนี้ค่อยเล่นเหมือนคนทั่วไปหน่อยนะ
お前とわしのチャクラをくっつけろ。
โต ตัวนี้น่ารำคาญ
第2回戦、戦闘開始。
風遁螺旋手裏剣。
โอ้โดนว่ะ
おっと、よーし。
剣法。どうだ。
ตอนลำเนี่ยเห็นไหมตัวตอนแค่หนึ่งตัวอมตะ
見ろ。ほら。
まだまだ。
เอาโดนได้ไงวะ
螺旋手裏剣。よっと。おーし。
一気に決める。
ここだ。
รุนแรงอย่างยิ่ง เป็นตัวที่จะแบบไม่เปิดหาเลยนะคือ กล่าวว่าแบบแบรนด์แม่งเก่งเกินนะ แบรนด์เก่งเกิน
八空将。剣回転。
อ้าว ไงวะ เราต้องยืนตีเพราะว่า damage เราไม่พอหรอก
よく見ろ、それ
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
八化空掌。
ออกไหมวะ
優勝。せいぜい勝利を。
โอเคก็น่าจะพอเห็นกันบ้างแล้วนะคือ เดี๋ยวไปในฝึกให้ดูดีกว่า <coughs> เนจิอยู่ตรงกลางโอเคนี่31นะ อันนี้คือเก็บหมดแล้วนะทั้งอีเวนต์ทั้งอะไรทุกอย่าง
かかってくる。
คือ skill 2เป็นยังไง
今だ。どうだ。
นี่ตอนหมุนตัวบางทีก็กระเด้งบางทีมันก็ไม่เด้งว่ะเฮียนี่งงเลย
一気に決める。
โอเคถ้ากระเด้งเราตีธรรมดาได้ใช่ปะแต่ถ้ามันไม่เด้งอ่ะเราแย่เลยนะ
そら
เนี่ย โอเคเด้ง
剣法。どうだ。これでよく見ろ。
มันจะมีอยู่ครั้งหนึ่งที่มันไม่เด้งแล้วเราต้องต่อ skill ดึกทำให้แบบ เสียอมตะในการ เวลามันหลบมาแล้วเรา skill หนึ่งเนี่ยเพราะว่ามันเป็นตัวยืนทื่อไง คือ skill 2มันช้านะ skill 2มันแบบ มันต้องรอจนมันหมุนตัวถ้าเกิดว่าเราโดนจับจังหวะที่ เนี่ยหมุนตัวอยู่แล้วโดนจับตอนจังหวะนี้ก็คือโดนเลยนะ คือ skill หนึ่งก็ไม่ได้เพราะว่ามัน skill 2มันยังไม่จบนะ
一気に決める。
อีกหนึ่งครั้ง
今だ。
เนี่ยมาต้องรอแป๊บหนึ่งอะจังหวะประมาณเสี้ยววินี่แหละนะที่มันจะโดนทำให้แบบ เสียจังหวะ ที่มันแบบ
2勝4勝8 勝16 勝
skill 2 มันจับก็จริงแต่แบบช้าไปหน่อย
32 勝
โดนจับมันโดน
64 勝。この程度中剣法。
เนี่ย skill 2ต่อยากอยู่นะไม่รู้ว่าไอตอนที่ไอเจ้าพ่อหนุ่มคนจีนนั่นทำได้ยังไงนะ คือเฮียใช้ skill 1ต่อ ulti ตลอดเนาะ ดูนะ
2勝4勝8 勝
skill 1ก็คือกดค้างได้เลย
16 勝32勝64勝。回転
แล้วค่อยต่อ skill 2อย่างเงี้ยจะชัวร์กว่า
そら
แต่ skill 1ก็มีข้อดีที่มันสะท้อนเวลาโดน skill ไกลๆได้นะ
回転。
คือใครยิงมามั่วๆนี่โดนแน่นะ <coughs> ถ้าเราหาจังหวะดีๆ แต่บางตัวมันเข้ามาจับเข้ามาตีอะไรเงี้ย มันก็ อาจจะปั่นไม่ทันบางทีมันไว <laughs> จริงๆ เป็นอย่างนั้นจริงๆโอเคก็ น่าจะเห็นรีวิวคร่าวๆแล้วนะแล้วก็ulti อีกอย่างหนึ่งที่ ของเนจิที่ <coughs> ต้องเก็บเกรดให้ครบ3เก็บ จี้จุดให้มันได้ทุกจุดเนี่ยไอจุดฟ้าๆเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะดูเหมือนจะง่ายในคลิปแม่งไม่ง่ายจริงๆนะ จุดฟ้าอ่อนๆเนี่ยเต็มตัวเลยเห็นปะต้องทำให้จุดฟ้าอ่อนๆเนี่ยหายหมดนะถึงจะ ulti แบบ ulti แล้วตายเลยนะ <coughs> เนี่ยจุดฟ้าแม่งหลุดนะเพราะว่า เพราะว่า skill สองมันแปลกๆอยู่นะเฮียว่ามันใช้ยังไง ลองมองมาโมโมตัวเนี่ยนะคือบางทีถ้ามันกระเด้งก็ดีแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่กระเด้งเนี่ย skill หนึ่งต่อให้ไวนะไม่งั้นคือหลุดเลยนะ นี่ก็ยังงงๆอยู่ว่า มันไม่น่าหลุด เนี่ยของถ้ามันกระเด้งคือโอเคแหละ แต่ถ้ามันไม่กระเด้งแล้วเราเสีย skill หนึ่งต่อเนี่ยมัน เวลามันหลบอีกครั้งหนึ่งเนี่ยคือโดน 100% เลยเนี่ย ตีธรรมดามันหลุด
剣法そらどうだ
สอง คือเนี่ยดูนะตีเป็นพักเลยนะตีจนเลือดหมดแล้ว ไม่หมดเลย อันนี้เฮียไม่รู้ว่ามัน
決める
ต้อง skill สองใช่ป่ะ เออ
よく見ろ。
มันค้างวะเดี๋ยวขอเปลี่ยนก่อน
気が利くじゃねえか。
คืออย่างฮีดันน่ะมันก็เห็นเลยว่าไอ้ดำๆขึ้นมา
てめえなんかが勝てると思ってんのかよ。
และฮีดัน skill เก่งของมันก็มีแล้วนะก็คือ ulti ของมันเนี่ยเวลาหลบคืออมตะและจังหวะที่มันกระโดดขึ้นมาข้างบนแล้วก็พุ่งลงมา ฟันเนี่ยคือเป็นจังหวะที่ หลบได้หลาย skill นะแล้วก็แข็งมาก skill มันค่อนข้างแข็งนะแล้วก็แบบ ตีธรรมดามันไม่ค่อยหล่นนะ จากเมื่อก่อนเล่นตอนมาใหม่ๆรู้สึกว่าตีธรรมดามันหล่นแต่ตอนนี้รู้สึกว่าแม่งตีไม่หล่นแล้วโอเค <coughs> แล้วมันตีค่อนข้างที่จะ skill วงค่อนข้างกว้างนะอย่างเนจิคือต้องพุ่งเข้าไปถ้าพุ่งโดนก็ ถ้าพุ่งไม่โดนก็คือเตรียม skill หนึ่งเลยนะแล้วก็เตรียมวิ่งหนี วืดนี่คือแบบ skill หลัก เนี่ย ไม่ค้างเนี่ยต้องออกเลยวะ ไอจุดฟ้านี่คือทำยังไงก็ไม่ยอมนั่นเลย ไม่ยอมนับต่อให้
白眼で全てを見通して決める。今だ。
นี่จุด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  หายไป4จุด ขึ้นมาจะมีตรงตัวที่ธรรมดาละค่อยๆหาย skill หนึ่งไม่นับเหรอ skill หนึ่งนะแม่งหลุดได้ไง
剣法
คือเอาชีวิตค่อนข้างยากพอสมควรเลยแหละนะ
見ろ。
ธรรมดา ไม่นับไม่ใช่ไม่ ฟันมันจะไม่นับนะ ต้องธรรมดาที่เป็นมวยอ่อนนี่ skill สองแล้วมันจะหลุดอย่างนี้นะ ว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะคือเล่นถือว่ายากอยู่ เอาไปลงแรงนี่ถ้าไม่เซียนจริงนี่ยากอยู่นะ
剣法今だ。
เนี่ยคิว2บางทีหลุดเห็นไหมมันไม่กระเด้งนะเวลาตีขอบ แล้วตีแล้วแบบ
剣法
ตีแล้วหันซ้ายหันขวาก็ไม่ได้นะหลุดเลยเพราะว่าตำแหน่งที่มันตีมันแบบ มันเลยตัวมันไม่ได้ถึงกับใกล้หรือว่าไอ้นั่นอะ <laughs> ไงดีวะ คือมันต้องติดตัวเงี้ยถึงจะโดนเห็นปะ ถ้าแบบหัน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 เหินนี่แบบยากนะหลุดได้เลย
一気に決める。今だ。
อ๋อจุดต้องทุบ ก็ต้องตีนานกว่าจุดมันจะหมดอ่ะ เก็บเกรด ไม่ใช่ง่ายๆเหมือนกัน <laughs> แล้วคือเวลา เราสมมุติเราฆ่าตัวนี้ไปตัวหน้าก็ต้องมานั่งเก็บเกรดไอ้จุดๆนี้ใหม่นะ ก็ ตัวที่เก่งไหมก็ถือว่าเก่งพอสมควรแต่ก็ไม่ได้โดดเด่นมากอะนะ <coughs> ก็เล่นยากอยู่ <laughs> อาจจะต้องเอาพวกคัมภีร์อะไรมาช่วยในการ คัมภีร์พื้นดินอะไรเงี้ยนะทุบให้มันกระเด้งขึ้นมาอะไรเงี้ยก็พอได้อยู่นะเพราะว่าเรามี skill หนึ่งในการ เป็นในการแบบหลบ damage แล้วก็เป็นอมตะแล้วก็ทำจังหวะให้เราด้วยถ้าเกิดว่ามันไม่วิ่งหนีนะถ้าเกิดมันวิ่งบวกโง่ๆแบบนั้นก็เรียบร้อยนะโดนปั่นเลย <coughs> โอเคนะน่าจะพอเห็นภาพกันบ้างแล้วนะ ก็ไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะวันนี้ขอจบการรีวิวไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะ <coughs> ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย